โอ้ไม่สบายแต่กินไอติม พายุหิมะมาเยอะ วันแรก น้องถ่ายดูด้วยจ้ะน้องถ่ายดู เดี๋ยวกลับกล่องเอากล่องตรงไหน <coughs> ลมแรงแรง อู้ก้อนใหญ่เลย ดูลูกสาว <laughs> โง่อยากออก โอ้ดู แต่ว่าหิมะปนนะปนฝนด้วยจ้ะ โอ้โอ้ เม็ดใหญ่เลย เอ้า รถหนีแม่ไปไหนลูก แม่กำลังที่ถ่ายวิดีโอ ให้เพื่อนๆดูนอกบ้านนู่นน่ะ โอ้ โอ้ ตาพรุ่งนี้ โอ้ โอ้ มาแล้ว วันแรกของปีค่ะ วันแรกของปี อันนั้นถนนใหญ่ค่ะ บ้านติด อันนี้ทางตรงทางด่วน เห็นเขาว่าคืนนี้อะจ้ะที่ตก หนัก ไม่ตกหนักแล้วจ้ะเริ่มตกแล้วโอ้ดู ก็2 องศาเนาะนี่แหละค่ะ บรรยากาศ2 องศา อ้าว เราไปดูกัน เล่นๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จีทำแบบยาวๆเลยจ้ะ หิมะ แต่ไม่รู้จีไปได้ไหมนะ เพราะอากาศก็ไม่ค่อยดี <coughs> ไปดูกันเล่นๆเด้อจ้ะ คลิปสั้นๆ บรรยากาศ 2 องศา สวีเดนค่ะ สวีเดน